เราต้องต่อสู้เพราะว่าต้องต่อสู้กับใจตัวเองพอสมควรนะครับ
ต่อสู้กับหัวใจด้วย เพราะการจะเป็นสมณะเป็นสามเณรไม่ใช่เรื่องง่าย
ไหนอะหนูไม่เห็น
ครับ
ไม่เห็น
ต้องฉันน้อย
อุ้ยอ๋อเห็นแล้ว
นอนน้อย คุยน้อย ปฏิบัติธรรมเยอะๆเจริญพร
น้องทำไมไม่ใส่เสื้อเชิ้ตอ่ะ
แต่ว่าตอนนี้น้องๆฝึกมาแล้วสองวัน
มาใส่เสื้อเชิ้ต
สองวัน
บอกว่าหลังเที่ยงจะไม่กินอะไรต่างๆวันนี้เป็นวันแรกที่จะอดเลย
ใช่ เริ่มอดแล้วใช่ไหมอ๋อ
แล้วก็จะได้เรียนรู้ว่าโอ้โหจากนี้อีกสามสิบวันเนี่ยจะเป็นยังไง
เจริญพรวันนี้น้ำตาที่ไหลวันนี้ไม่ใช่น้ำตาแห่งความอ่อนแอ
นะครับอาจารย์
แต่เป็นน้ำตาแห่งความกตัญญูของลูกผู้ชาย
ครับ
ที่ยอมห่างหายจากความเลิงล่าหันหน้าเข้าสู่ร่มผ้ากาสาวพัสตร์ อุทิศตนบวชเพื่อคุณพ่อคุณแม่
ครับอาจารย์ครับ นี่ก็เป็นพิธีการขอขมา
เจริญพร
นะครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะครับเพื่อที่เข้าสู่ร่มกาสาวพัสได้เป็นสามเณรกันเต็มรูปแบบก่อนที่จะเข้าไปสู่พิธีทางสงฆ์ต่อไป
เจริญพร ครับ
นะครับ
จากนี้ไปเราก็จะได้เข้าสู่พิธีการขลิบผม
ครับ
โดยมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมบัณฑิตเจ้าวาดวัด
พระรามเก้า
พระรามเก้ากาญจนาภิเษกได้เมตตาเป็นประธานในวันนี้
ครับ อ่านะครับขอบพระคุณพระอาจารย์นะครับพระมหามงคลวรธรรมวาทีนะครับที่ได้บรรยายให้เราได้เห็นกระบวนการต่างแต่พระอาจารย์จะอยู่กับผมไปเรื่อยๆนะฮะ
เจริญพร ก็อยู่ไปเรื่อยๆ
ช่วงไหนอะไรยังไงเราจะได้บรรยายกันให้คุณผู้ชมทางบ้านได้รับทราบด้วยว่าขั้นตอนแบบนี้ทางธรรมเขาหมายถึงอะไรยังไงนะครับกราบขอบคุณพระอาจารย์ก่อนนะครับ
จากเจริญพร สาธุ
อ่าตอนนี้นะครับน้องๆคุณพ่อคุณแม่นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าสู่กระบวนการในการขลิบผมแล้วก็จะเข้าสู่การโกนปลงผมของน้องๆนะครับเดี๋ยว ด้านหน้านี้เราจะจัดเวทีเพื่อให้น้องๆทั้งเก้าเนี่ยได้เข้าสู่พิธีการต่อไปแต่ช่วงนี้ครับน้องปอมไปรออยู่แล้วนะครับอยากจะสัมภาษณ์ความรู้สึกของผู้ที่มาร่วมในงานวันนี้ฮะว่ามีความรู้สึกอย่างไรบ้างแล้วก็บรรยากาศงานวันนี้รู้สึกจะเข้าสู่ธรรมะค่อนข้างดีเลย บรรยากาศก็ร่มรื่น ตอนนี้น้องปอมพร้อมอยู่แล้วนะครับเชิญเลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่บ๊อบค่ะแล้วตอนนี้นะคะปอมมาสัมภาษณ์แขกที่ให้เกียรติมาร่วมงานวันนี้ค่ะกับพี่ตั๊กนะคะสวัสดีค่ะ ค่ะพี่ตั๊กมยุราคะเราได้เห็นภาพบรรยากาศเมื่อสักครู่นี้พี่ตั๊กรู้สึกอย่างไรคะ
จริงๆแล้ว การแสดงสามนะคะก็บอกได้เลยว่าจริงๆแล้ว ช่องของ True นะคะไฮเอสก็คือหนึ่งสองศูนย์นะคะ ก็ได้ดูแล้วรู้สึกว่าเออเราเราจะไม่ได้เห็นภาพอย่างนี้เลยนะคะตอนเด็กๆในปัจจุบันนี้เราก็ทราบว่าเราเล่นเกมนะคะเราเล่น คอมพิวเตอร์เราเล่นแบบเด็กๆเขาเล่นกันนะคะแต่ว่าพอทางโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมนะคะเป็นโครงการขึ้นมานะคะเราได้เห็นว่าภาพ ถ้าเราปลูกฝังให้เด็กนะคะรู้เรื่องธรรมพุทธศาสนา ดีมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอได้มาร่วมงานจริงๆวันนี้เนี่ยนะคะจากที่เราได้ดูละครเราได้เห็นคลิปนี้นะคะเราก็รู้ว่าซาบซึ้งมากนะคะเห็นน้องๆอายุไม่ถึงสิบขวบหรือว่าสิบขวบเลยนะคะได้ทำในสิ่งที่เด็กบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่ ก็จะได้ขอขมาคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ได้อยู่ในร่มนะคะเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดนะคะในชีวิตที่เราจะมีวันนี้ได้ไม่ได้ทำให้ทุกคน ในโลกนี้
แล้วก็อย่างเอ่อรายการนี้นะคะเป็นรายการที่เกี่ยวกับธรรมะที่เป็นรายการถ่ายทอดสดนะคะอยากให้พี่ตั๊กลองพูดถึงในในแง่ของการให้เชิญชวนและกันให้คุณผู้ชมมาร่วมติดตามชมสำหรับรายการนี้ค่ะสามเณรปลูกปัญญาธรรมค่ะ
ก็ก็เชื่อว่าเราจะได้ดู เพราะว่า คือเราเริ่มจากในครอบครัวก่อนนะคะครอบครัวเรา น้องๆเด็กๆในครอบครัวลูกๆของเราให้ ทำนะคะเพราะฉะนั้นอยากจะให้ดูในส่วนนี้นะคะสามเณรปลูกปัญญาธรรมเราจะได้ดูนะคะเป็นเรียลลิตี้จริงๆนะคะได้ดูว่า เด็กๆนะคะเขาเป็นยังไงนะคะในวัด นะคะขอให้ทุกคนดูคุณพ่อคุณแม่อยากให้เด็กๆได้ดูแล้วเราจะรู้ว่า ทำสมาธิมีอะไรที่เรา ไม่รู้อีกเยอะนะคะเด็กๆมีรู้จักตัวเองไม่ใช่ไหมซึ่งขอให้ดูนะคะเราเราเราจะได้ดูตลอดนะคะเพราะฉะนั้นขอให้ดูนะคะ
ต้องขอขอบคุณพี่ตั๊กมายุราอย่างมากค่ะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะก็ยังมีเอ่อแขกมาร่วมงาน